สวัสดีจ้ะเพื่อนๆสวัสดี วันนี้ป้าอ้อยก็มาพบกับเพื่อนๆเนาะวันนี้เดี๋ยวป้าอ้อยจะพาเพื่อนๆมาดูไอ้นี่ดีกว่า หัวบอนซี่กันดีกว่า ว่าเลี้ยงมาขนาดนี้ลักษณะแบบนี้มันจะมีหัวแค่ไหนประมาณไหนเนาะเพราะว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันอุ๊ยเดี๋ยวก่อนดึงก่อน เดี๋ยวขอขยับก่อน โต๊ะมันสั้นจ้ะ นี่นะ อันนี้ เริ่มจากต้นนี้ก่อนต้นนี้มันชื่ออะไรนี้ อ่านก่อน อ๋ออันนี้คือกุมภกันรับหอกนี่จ้ะเพื่อนๆจ้านี่เนาะกุมภกันรับหอกมา เดี๋ยวเรามาดูกันเนี่ยมันยู่สั้นรูปแบบเนี้ยมานานแล้วไม่รู้หรอกว่ามีหัวหรือไม่มีใหญ่แค่ไหน เพราะว่าเดี๋ยวป้าอ้อยก็ว่าจะเอามาทำพันธุ์ จะมาขยายพันธุ์บอนซี่นี่แหละจ้ะ เอาไว้จำหน่ายเดี๋ยวไม่มีจำหน่ายดินยังดีอยู่เลย เรามาดูกัน มันไม่นี่รากไม่มี มันไม่ค่อยโต มันไม่รู้มันเป็นอะไร โอ้โหหัวก็ น้อยอยู่แต่เคี้ยวนี่เห็นไหมรอบตาเลยเพื่อนๆเห็นไหมจ๊ะ มีเขี้ยวเยอะอยู่นี่กลุ่มพกันรับหอกนี่นะจ๊ะ ก็เป็นหมายที่เลือดจากเพื่อนๆนั่นแหละที่เลือกค่าย ป้าอ้อยก็เอามาเลี้ยงต่ออันนี้ก็คือนารายณ์อวตารมา เดี๋ยวเรามาดูกันเขามีนอกเขามีลูกด้วยนะแต่ว่าเมื่อป้าอ้อยจะเคยแงะลูกค่ายไปแล้วแต่ตอนนี้นั่นแหละ พอแงะแล้วเมื่อมันก็โทรมมันไม่ค่อย ฝืนเพราะฉะนั้นเราต้องผ่า เพราะว่ามีผู้รู้บางคนก็บอกมาบอกพี่บางทีบอนซี่นะมันไม่ค่อยนั้นหรอกเราจะต้องผ่ามันหัวนะ เราจะต้องขยับมันถ้าเราไปปล่อยมันนิ่งมันก็จะไม่ค่อยแตกกอไม่อะไรอ่ะ เดี๋ยวเรามาลองกัน ลองให้หมดทุกอย่างเลยอุ้ย เมื่อมันจะแคบ นี่ เดี๋ยวอ้อยจะให้ดู เตรียมมาพร้อมนี่เตรียมมาพร้อมทุกอย่างนี่ หัวเท่ากับกลุ่มประกันรับหอกเลยเห็นไหมเพราะตระกูลยักษ์เนี่ยบอกแล้วหัวเขาจะย่ายช้าแต่เคี้ยว รอบด้านเลยเพื่อนๆมีลูกน้อยด้วยนี่คือนารายณ์อวตาร นารายณ์อวตารจะออกสีม่วงๆอย่าลืมป้ายชื่อนะจ๊ะเพื่อนๆจ้าเอา เดี๋ยวลงนี่ป้าอ้อยใส่ไว้ก่อน และอันนี้คือนิลนนท์ ป้าอ้อยซื้อมาตั้งแต่เด็กแหละ แล้วก็เลี้ยงมาเนี่ยที่ตั้งแต่เท่าใบกระจี๊ดกระจี๊ดแล้วตอนนี้ก็ นั่นแหละก็ย้ายบ้านมา มันก็ไม่ฟื้น ก็เลยอยากจะรู้มันมีหัวเปล่า เนี่ยยังมีเปลือกไข่อยู่เลยดินของป้าอ้อยสมัยก่อนนะเนาะ นี่ ไม่รู้หรอกว่ามีหัวหรือเปล่าอ้าว จุกคาดหรือว่ายังไงเดี๋ยวดูหัวก่อน หรือหัวหนาว อู้มันมีหัวแต่จุกมันคาดมันถึงได้ไหมไอ้นี้ เดี๋ยวป้าอ้อยล้างให้ดูหัวเท้ากันเพื่อนๆแต่เลี้ยงมาตั้งแต่เด็กนะเป็นบอนชิ้นผ้า น่าจะ1 ปีแล้วนี่ดูหัว มีเขี้ยวทั้งนั้นเลยนี่ก็หัวกับเท้ากัน พอปันกันเลยจ้ะเนี่ยเห็นป่ะจ๊ะเนี่ยนี่ลักษณะหัวเลี้ยงมาประมาณ7 เดือน8 เดือนนิลนนท์ โตไม่โตมันอยู่ที่ความแข็งแรงของ มันอยู่ที่ไอ้นี่อยู่ที่ดินอยู่ความแข็งแรงอยู่การเลี้ยงเพื่อนๆถ้ามันไม่ค่อยโตเราก็ ต้องเอามันมาเปลี่ยนเอามาปาดจอมนี่เอา วางไว้ก่อนชื่อ แล้วก็ต้นเนี้ยมันชื่ออะไรนะบอนเทปเข้านี้แหละ เนี่ยที่มันป้ายเรื่องป้ายอะไรเงี้ยมันอะไรลักๆสักอย่างอะ ป้ายมันให้ นี่เดี๋ยวป้าอ้อยก็จะเอามาแต่เขาเป็นบอนซ้วยเลยนะจ๊ะซื้อมายังไม่ทันค่ายเพื่อนๆหรอก เอามาก่อนเขาบอกบอนมันซ้วย ซื้อมาแพงอยู่นะจ๊ะเลยเอามาทำพันธุ์ กับเทปหู้ยานอะป้าอ้อยชอบ <laughs> ค่ายไม่ได้ก็จะมาทำพันธุ์ลบ เนี่ยเห็นป่ะเนี่ยบอนเขาเลี้ยงดีรากเขาเดินดีเขาบอกอ้อยไม่มีรากเลยซ่องต้นนั่นนะเห็นป่ะ เพราะว่าไอ้นี้ ป้าอ้อยเพิ่งจะเปลี่ยนกระถางเขาไงมันก็เลยไม่มีอันนี้เขาไม่ได้เปลี่ยน เขาเลี้ยงมาเดียวๆเลยเรามาดูหัวกันว่ามีไหม บอนซื้อตลาดอันนี้บอนซื้อตลาดเพราะว่าที่ป้าอ้อยขายเพื่อนๆไม่เคยรื้อเพื่อไปเจอหัวเจอจอมก็แล้วแต่ป้าอ้อยก็พยายามเลือกสั้นร้านที่ไว้ใจได้แล้วก็ซื้อกันประจำเขาคงไม่ทำป้าอ้อยหรอกเนาะพอป้าอ้อยก็นั่นแหละก็บอกอยู่แล้วเอามาไงค่ายอย่างนั้น เพื่อนๆเขาก็ไม่ลอกหรอกเนี่ยมันก็มีหัว มีเงา เห็นปะจ๊ะมีหัวมีเงานี่ ใช้ได้อยู่อันนี้เดี๋ยวป้าอ้อยก็จะ มาทำจำนวนเพื่อนๆ เพราะว่าต้องการทำจำนวน นี่เสร็จ นี่แหละจ้ะเพื่อนๆเพื่อนๆก็ลองเลือกดูเนาะบอนซี่อ่ะถ้าเกิดมันมีต้นเดียวเนี่ยอย่างเงี้ยก็ลองรื้อดูเนี่ยหัวเท่าประมาณลูกมะเขือเนี่ยเราก็ขยายพันธุ์ได้เนี่ยแต่ถ้าป้าอ้อยก็ได้แค่4 ชิ้นนะ แต่ถ้าเกิดคนนั้นนะเขาก็แบบซอยได้เยอะเลยนะจ๊ะแต่ป้าอ้อยได้4 ชิ้น <laughs> หัวเท่านี้4 ชิ้น ลองดูเพื่อนๆลองทำกันดูนะจ๊ะ อันนี้นิลนนท์เก็บก่อนนิลนนท์ยังไม่เคยเอาออกมาค่ายยังไม่เคยแบ่งจำนวน เดี๋ยวรอบนี้แหละ <coughs> มาเสร็จ เรื่องหัวบอนซี่แต่ไม่ผ้าให้ดูหรอกเพราะว่าฝนกำลังตกจะยิ้มยิ้ม พอเพื่อนๆก็รู้อยู่ดินนี้ไม่ต้องทิ้งนะเพื่อนๆไปตากแดดนะจ๊ะตากแดดแล้วก็ใช้ได้เหมือนเดิมนี่เสร็จ เพื่อนๆลองดูถ้าเกิดบอนซี่มันไม่ค่อยโตไม่ค่อยอะไรเพื่อนๆก็ลองวันนี้ป้าอ้อยก็ส่งบอนซี่ไปให้ลูกค้าป้าอ้อยก็จะแพ็คได้วันละ5 ลัง6 ลังใครที่ ยังไม่ได้ก็รอนะจ๊ะเดี๋ยวป้าอ้อยก็ส่งให้ส่งตาม อะไรตามคิวเลยจ๊ะไม่ต้องห่วงเนาะ มาเดี๋ยวป้าอ้อยขออนุญาตค่ายบอนซี่นะจ๊ะ วันนี้ป้าอ้อยก็จะมีบอนซี่ สวยๆ วันนี้ป้าอ้อยจะขายที่ราคา แบบ ยังไงดี ใครสั่งสามต้นป้าอ้อย ส่งฟรีก็แล้วกันวันเนี้ยโปรโมชั่นโอเคไหม เฉพาะคลิปนี้นะใครอย่ามามั่วเมียเอามารวมกับคลิปวันอื่นนะคลิปรวมคลิปวันอื่นคิดตังค์นะจะบอกให้ ใช่ไหม อันเนี้ยมัน เจ้าปอแก้วหรืออะไรอะไรสักอย่างอ่ะเนี่ย ให้ปะจะ จำไม่ได้เข้าก็ไม่ใส่ชื่อมาให้แต่เป็นบอมีชื่ออุ้ยทุ่งมือเปื้อน เป็นบอมีชื่อจะเนี่ยต้นเนี้ยถ้าใครรับได้ปอยข้อ150 บาทไม้มีหัวนะ ลำต้นเท่ากับต้นเมื่อกี้เลยหัวก็จะประมาณเดียวกันแล้วเนี่ยซี่เขาจะด่างถึงใบจะช้ำน้ำไปนิดก็เห็นปะแต่ใบเนี้ยเขาสวยเดี๋ยวใบไม้ออกมาก็สวยอ้อยคิดที่150 บาท อึ๊บ นี่เลือดตามใบ ดึงทิ้งให้หมด150 บาท <coughs> อันนี้ป้าอ้อยจะเขียนว่า แต่เจ้าปอแก้วละป้าอ้อยจำได้ป้าอ้อยเอาเจ้าปอแก้วมายังไม่เจอป้ายใครเลยเขียนก่อน เนาะ ผิดถูกไม่ว่ากันนะจ๊ะ เจ้าปอแก้ว150พอป้าอ้อยท่ามอยู่แล้วแต่ป้าอ้อยยังไม่ได้เจอโอ้ปากกา150นี่ เจ้าปอแก้วต้นที่หนึ่ง150 บาทนี่นะจ๊ะ ซื้อสามต้นส่งฟรีนะ <coughs> อันนี้ลาหู้อมจันทร์ ลาหู้อมจันทร์โอ้อันนี้มีหู้แล้วนี่เห็นปะจ๊ะแต่ใบก็อาจจะไอ้นี้น้อยเนี่ยช้ำน้ำน้อยแต่ก็ความแข็งแรงไม่ต้องพูดถึงมีหัวแล้วนะจ๊ะไซนี้ลาหู้อมจันทร์100ลาหู้อมจันทร์เอา170 บาทเพื่อนๆมันมีหู้แล้วมันเริ่มกัดแล้ว ลาหู้ อม จันทร์170 บาทนี่ สามต้นส่งฟรีนะจ๊ะหนึ่งต้นสองต้นมีค่าส่งที่70 บาทสามต้นส่งฟรี นี่ ต่อไป เท้าลำไผ่อันเนี้ยไม่ใช่เท้าลำไผ่นะไอ้นี่มันไอ้นี่ มหาชัย เนี่ยเพื่อนๆหรือเท้าลำไผ่ไหมอ๋อเท้าลำไผ่ขอโทษทีจ้ะไม่ใช่ที่ค่ายไปเมื่อนี้อะไรนะเท้าลำไผ่ขอโทษ <laughs> เท้าลำไผ่เพื่อนๆเท้าลำไผ่ต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่150 บาท เท้าลำไผ่นะจ๊ะนะจ๊ะ เท้าลำไผ่ เท้าลำไผ่เป็นไอเคหนึ่งตัว หนึ่งตน เท้าลำไผ่150 บาทสามกระถางส่งฟรีจ้า นี่150 บาทเพื่อนๆเอาไปสะสมกันกระถาง5 นิ้ว6 นิ้วทั้งนั้น อันนี้รัตนโกฏเพื่อนๆ ต้นนี้รัตนโกฏป้าอ้อยขอที่200 บาทเพื่อนๆรัตนโกฏ200 บาท เคยได้ยินชื่อเพิ่งจะเห็นวันนี้แล้วก็เอามาขายรอบนี้เลยจ้ะ รัตนโกฏโอเคอยู่นะบอนเก้ามั้งน่าจะเก้ามีหู้ไหม ไม่มีแต่เนี่ยรัตนโกฏ200 บาทจ้ะ ต่อไปไอ้นี้เพชร ลาหู ใช่ไหม นั่นแหละ ใช่เพชรลาหูเพื่อนๆนี่เพชรลาหู ต้นนี้ป้าอ้อยขอที่200 บาทเหมือนกัน เพชรลาหูนะจ๊ะอันเนี้ย เช็ดก็ เพชร ลาหู200 บาทนะจ๊ะ ไม้เขาจะฟอร์มนี้นะจ๊ะแล้วเพราะนั้นเขาจะมีหู้บางนี้เนี่ยหู้เขาก็เริ่มมาน้อยๆนี่นะหู้หรือเปล่าไม่รู้ติ้งๆน้อยๆเนี่ย ใบไส้นิ้งเลยนะจ๊ะนี่ให้ดูชัดๆ200 บาท อย่าเพิ่งตกใจเย็นๆอันนี้ อะไรอ๋ออันนี้อ่างศิลาเพื่อนๆอ่างศิลานี่เห็นปะจ๊ะ อ่างศิลาต้นนี้150 บาทอันนี้บอนมี หัวอ้อบอนมีสองต้นไม่ใช่มีหัวเพื่อนๆ อ่างศิลา100พูดผิด170 บาทเพื่อนๆจ้า ฟ้นมาแล้ววะ เดี๋ยวก้อนเทวดาแป๊บนึง170 บาทจ้ะอ่างศิลา สามต้นส่งฟรีนะจ๊ะต่อไปธาตุบางแก้ว ธาตุบางแก้ว น้ำม่วง150 บาท ธาตุบางแก้ว150 บาท ต่อไป ปราสาททองเพื่อนๆปราสาททอง มันบังนัว150 บาทปราสาททองเนาะ150 บาท ปราสาททอง ต่อไป พระนครเข้าปะอ้อยเอง แยกนอนานและ100พระนคร100 100 บาทพระนคร พระนคร100 บาท เมื่อคุณนายยังไงกันรู้มีคนกลางล้มให้100 บาทจะพระนคร มืดมืด ต่อไป โอ้ยอันนี้เอามาค่ายได้ยังไงอันนี้ มนต์สวรรค์เพื่อนๆมนต์สวรรค์จะ100 บาทเพื่อนๆมนต์สวรรค์ ใบมันร่วงไปแล้ว 100 บาทมนต์สวรรค์ มนต์สวรรค์สวยนะหน้าเต็มนะจ๊ะ สีน้ำตาลด่างเห็นไหมถึงจะมีซ่องใบก็ บอนเขาลงหัวแล้วเพื่อนๆแล้วป้าอ้อยเลี้ยงนอกตู้ ต้นนี้ก็คือ ลูกไม้นี่100 บาทเพื่อนๆจ้าลูกไม้100 บาท100 บาทลูกไม้เนาะ อ้าว ยกสิยกสิ ต่อ <laughs> ไม่ต้องเดี๋ยวยกเองแป๊บนึงจ๊ะแป๊บนึงจ๊ะ อึ๊บ ต่อไป อึ๊บมาใกล้ๆ โอ๊ย ล้มทิ่มลูกตา ฝนหยุดแล้วไปเถอะมันมืดเนี่ย ต่อไปนาลีบูรพาจ๊ะ นาลีบูรพา170 บาทนาลีบูรพา นาลี บูรพา170 บาท บะ นาลีบูรพา170 บาทจ้ะ ต่อไป นายจันนวดเขี้ยว ใส่แม่พันธุ์เลยนะจ๊ะอันนี้โหต้นแดงใหญ่แดงเป๊ะแป้ ต้นนี้ป้อยข้อที่220ให้ดูนี่ ใบสวยมาก220จ้ะนายจันนวดเขี้ยว ต่อไปพี่เสื้อสมุทรมีซ่องต้นนะจ๊ะพี่เสื้อสมุทรซ่องต้นป้าอ้อยข้อที่150 บาท พี่เสื้อสมุทร150 บาท ผีเสื้อ พี่เสื้อสมุทรนะจ๊ะไม่ใช่ป้าอ้อยพี่เสื้อสมุทร <laughs> 150 บาทมีซ่องต้นนะ ซ้ำกระทั่งส่งฟรีนี่150 บาทพี่เสือสมุทรไก่เริ่มคนละเฮ้ย ต่อไปชินนะบัญชรโอ้โหกัดซี่ซ้วยนะจ๊ะกัดซี่ซ้วยต้นนี้ข้อที่220 บาทเป็นสายแม่พันธุ์แล้วนะจ๊ะ นี่ไอ้รูปรอบมึงไปไกลๆที่มันจิกบอล ชินนะบัญชร200เมื่อกี้บอกกี่บาทวะ220เหรอ ชิน บัญชร เท่ากับ220จ้ะ ปากกานี้ก็นี่เอาไม่เดี๋ยวก่อนเพื่อนๆใจเย็นที่เขียนปากกาใหม่ก็220ชินบัญชรอุ้ยใส่สวยกำลังสวยกำลังดีเลยนะจ๊ะกำลังน่าเลี้ยงชินบัญชร ต่อไป ทรพาทรพีทรพาเนี่ยเขาจะมีป้ายไงใช่ปะด่างๆอย่างนี้นะจ๊ะ ทรพีทรพา ทรพีทรพานี้ข้อที่160 บาท เอาหายากนะทรพีทรพาทรพา160 บาท มันป้ายอยู่นะจ๊ะแล้วใบเขาจะเงาเงาเป็นสีชมพูนี่เนาะทรพาเพื่อนๆทรพา ต่อไป นายพันเลืองเพื่อนๆอยู่ตับวีรชน200 บาทนายพันเลือง นายพันเลืองอยู่ตับวีรชนนะจ๊ะ ต่อไปณเมืองนนท์ อุ๊ยเดี๋ยวก่อนณเมืองนนท์ต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่170 บาทไม่ใช่ไม่ป้ายไม่ด่างนะด่างป้ายนะจ๊ะให้ดู เมื่อกี้บอกกี่บาทนะ180 บาทณเมืองนนท์ณเมืองนนท์ราคายังดีอยู่นะจ๊ะ และอันนี้น้าสวยนะไม่ใช่น้าขี้เล่นะจ๊ะณเมืองนนท์ เดี๋ยวรอบน้ามาจะไม่ค่ายละณเมืองนนท์นี่180 บาท ต่อไป จบพระนคร จบพระนครบอนเก้าจ๊ะ จบพระนคร220 บาท จบพระนคร220 บาท ดูมันมีหูปะ ไม่มี ต่อไป เทพดารา เทพดารากัสซี่แล้วนี่เพื่อนๆใส่แม่พันธุ์200 บาทดูโคนซะก่อนนี่ เทพดารา200 บาท ต่อไป เจ้าคุณพระคลัง เจ้าคุณพระคลังไซแม่พันธุ์มีหัวแล้ว200 บาท200 บาทเจ้าคุณพระคลัง เจ้าคุณพระคลังราคายังดีอยู่จ้ะเพื่อนๆจ้า งานดีงานห้ายากจ้ะ และมังกรทองเพื่อนๆมังกรทอง250 บาท มังกรทอง250 บาท นี่ และต้นสุดท้าย คือ ฟอร์มกอณเมืองนนท์กอธรรมชาติเพื่อนๆแต่ณเมืองนนท์ ไม่ป้าย ไม่ด่าง ไม่อะไรสักอย่างดำดำม่วง แล้วก็มีจุดที่เข้ม สวยไปอีกแบบหนึ่งจ้ะ กอธรรมชาติเลย กอนี้ป้าอ้อยขอที่200 300 บาทเพื่อนๆไม่ป้ายไม่ด่าง แต่ว่าคือมันกอใหญ่อะมันมี6-7ต้นเลยจ้ะ ข้อที่300 บาทณเมืองนนท์แต่สวยจ้ะ อึ๊บ เดี๋ยวณเมืองนนท์กับมณีล้อมเพชรนี่คนละเรื่องกันนะจ๊ะณ เมือง นนท์300 บาทจ้ะเพื่อนๆจ้ากระถาง8 นิ้ว ฟอร์มกอแน่นๆกอ เนื้อเนื้อโอะณเมืองนนท์นี่เฮปะจ๊ะ300 บาท เอาละจ๊ะสุดท้าย วันนี้ป้าอ้อยก็มีเรื่องราวดีๆของการ เลี้ยงบอนซี่แล้วเราก็จะขยายพันธุ์บอนซี่เพื่อนๆใครที่เลี้ยงบอนซี่มาและช่วงเวลายาวนานแค่ไหนเพื่อนๆก็ลองดูบอนซี่ของตัวเองว่า รูปร่างแบบไหนลักษณะยังไงที่เราจะขยายพันธุ์ได้เราก็เอามาขยายพันธุ์ทำจำนวนนะจ๊ะเพื่อนๆจ้าแต่ช่วงนี้ป้าอ้อยแนะนำนดดู มันเยี่ยวรดดิน ป้าอ้อยก็แนะนำให้เพื่อนๆทำไอ้นี่นะจ๊ะเวลาเราอบเราอะไรก็ช่วยเอาถุง ถ้าเราไม่มีตู้อบเอาถุงพลาสติกครอบเขาหน่อยเนาะเพราะว่าเดี๋ยว อากาศมันหนาวเนาะเริ่มหนาวเดี๋ยวเขาจะงอกช้าพอหน้าหนาวเขาจะงอกช้าแต่บอนจะสวยเพราะใบไม่ช้ำน้ำ วันนี้ป้าอ้อยก็ฝากเพื่อนๆที่เพิ่งแหวกเข้ามาเพื่อนใหม่ช่วยฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าอ้อยนะจ๊ะขอบคุณเพื่อนเก่าขอบคุณกัลยาณมิตรที่น่ารักทุกคนเนาะสุดท้ายนี้วันนี้ป้าอ้อยขอให้เพื่อนๆทุกคนจงโชคดีมีความสุขคิดอะไรขอให้สมปรารถนานะจ๊ะป้าอ้อยขอจบคลิปเพียงแค่นี้ สวัสดีจ้า